Inbox อะไรอยู่ในกล่องงองงองงอง สนใจสินค้าตัวไหนเข้าไปสั่งซื้อได้ในร้านขายของของพี่ชินเลยครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Inbox อะไรอยู่ในกล่อง นั่นเองนะครับผมก็เช่นเคยเลยนะครับผมกับรายการ Inbox รายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกๆท่านรู้จักกับของเล่นต่างๆที่อยู่ในกล่องกันไม่ว่าจะเป็นการ์ดเกมพลาโมโมเดลหรืออื่นๆอีกมากมายนะครับผมไม่ว่าจะมีกล่องหรือไม่มีกล่องก็ตามเราก็จะทำการจะนำมาให้ดูกันเลยว่าของเล่นข้างในนั้นมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เช่นเคยเลยกับการ review การ์ดไฟ vanguard ภาษาไทยโดยในวันนี้นะครับผมก็จะมา review สกิลความสามารถต่างๆของ clan Royal Paladin จากชุด วี จี ที บี ที สิบสี่ สอง กล่องสีฟ้าอันสวยงามนี่นั่นเองนะครับผมก็เลยได้ว่า Royal Paladin ในชุดนี้เนี่ยเป็นการเสริมที่จัดเต็มจริงๆเพราะว่ามีของเสริม G b e l Knight ออกมาเพียบรวมถึงมีเสริมสายติดชื่อใหม่คือสายวิหารแห่งแสงสว่างด้วยเดี๋ยวจะเป็นยังไงนั้นเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับผมโอเคเดี๋ยวก่อนหนึ่งขอเริ่มที่อา chain ride นะครับผมของสายวิหารแสงสว่างก่อนนะก็คือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม รวดเร็วรวดเดียวเลยนะครับผมจะได้ไม่งงเนาะโอเค เริ่มที่เกรดศูนย์ก่อนละกันกับวิหารแห่งแสงสว่าง Planet Lancer นะครับผมตัวนี้พลังโจมตี สี่พัน สกิลมีสองอย่างด้วยกันอ่ะสกิลที่หนึ่งก่อนสกิล auto เมื่อการ์ดที่ชื่อวิหารแห่งแสงสว่าง Little Storm หรือก็คือเวอร์ชันร่างเกรดหนึ่งใบนี้นะครับผม ride ทับตัวนี้ เปิดดูการ์ดไม่เกินเจ็ดใบบนสุดจากกองการ์ดคุณค้นหาการ์ดที่ชื่อวิหารแห่งแสงสว่าง Planet Dragon นะครับผมหรือก็คือเจ้าตัวนี้ หรือวิหารแห่งแสงสว่าง Determinator หรือก็คือใบนี้นะครับผมไม่เกินหนึ่งใบจากที่เปิดดูทั้งหมดแสดงนำขึ้นมือคุณและสลับกองการ์ดนี่จะเป็นสกิลสไตล์ ride chain หรือคือถ้าเกิด ride ติดสายหรือ ride ตามเกรดคมนั่นเองนะครับผมเริ่มต้นที่เราจะต้องอยู่ในช่วงของ ride phase ก่อนแล้วก็ทำการ ride การ์ดร่างเกรดหนึ่งลงไปพอ ride ร่างเกรดหนึ่งทับเกรดศูนย์สำเร็จปุ๊บสกิลจะทำงานนะครับผมก็จะเปิดห้าใบบนแล้วหาการ์ดสองใบบนเอาเปิดเจ็ดใบเปิดเจ็ดใบบนสุดแล้วก็หาการ์ดไม่ใบนี้ก็ใบนี้แล้วก็นำขึ้นมือสลับกองการ์ดนั่นเองครับผมแต่หาได้แค่หนึ่งใบนะเปิดเจ็ดใบมาเจอสองใบก็ต้องเลือกสักหนึ่งใบนะครับผมทีนี้แต่ถ้าเกิดเปิดเจ็ดใบแล้วไม่เจอเลยนี่คือซวยนะครับผมก็จะไม่ได้อะไรขึ้นมาเลยนั่นเอง คราวนี้มันก็จะมี skill หนึ่งคือ skill auto เมื่อการ์ด clan Royal Paladin ที่ไม่ใช่ชื่อวิหารแห่งแสงสว่าง Little Storm ride ทับ unit นี้ผู้สามารถเรียกเขาลงช่อง rear guard ได้ คือกรณี skill ที่จะทำงานเมื่อไม่ติดสายนั่นเองนะครับผม พอเรามีเกรดหนึ่ง ที่ไม่ใช่ติดที่ไม่ใช่ตามสายมัน ก็จะสามารถ call ลงช่อง rear guard ได้นั่นเองนะครับผมอ่าก็เรียกได้ว่าอย่างน้อยถ้าเกิดเล่นแล้ว ride ไม่ติดสาย ก็ยังมีโอกาสได้ rear guard เพิ่มหนึ่งใบมาช่วย boost หรืออะไรก็แล้วแต่นั่นเองอ่ะนี่คือสามารถของร่างเกรดศูนย์นะครับผม คราวนี้มาดูความสามารถของร่างเกรดหนึ่งบ้างกับวิหารแห่งแสงสว่าง Little Storm นะครับผม skill มีอยู่ สอง อย่างด้วยกัน อย่างที่ หนึ่ง ก่อน skill Continue เกิดที่ช่อง vanguard ถ้าคุณมีการ์ดที่ชื่อวิหารแห่งแสงสว่าง Planet Lancer หรือก็คือร่างเกรดศูนย์ใน soul ตัวนี้พลังจะบวก หนึ่งพัน ตลอดเวลา หรือก็คือพี่เขาจะกลายเป็นพลังโจมตี แปดพัน ตลอดเวลานั่นเองครับผม เวลาอยู่ในตอนนี้นะ แต่ถ้าเกิดเขาไปอยู่ rear guard ยังไงก็ไม่เกี่ยวแล้วนะ เพราะเป็น skill Continue ที่เกิดแค่ vanguard เท่านั้นนะครับผม skill ที่สองจ้า skill auto เมื่อการ์ดเกรดสอง clan Royal Paladin ที่ไม่ใช่ชื่อวิหารแห่งแสงสว่าง Determinator หรือก็คือไม่ใช่ใบนี้ ride ทับตัวนี้ ถ้าคุณมีการ์ดที่ชื่อวิหารแห่งแสงสว่าง Planet Lancer หรือคือมีร่างเกรดศูนย์อยู่ใน soul คุณ ให้เปิดการ์ดไม่เกิน เจ็ด ใบบนสุดจากกองการ์ดคุณ หาการ์ดที่ชื่อวิหารแห่งแสงสว่าง Determinator ไม่เกิน หนึ่งใบจากที่เปิดดูทั้งหมด ride unit นั้น และก็สลับกองการ์ด หรือพูดง่ายๆก็คือมันเป็น skill ที่เอาไว้ในการ ride ร่างเกรดสองแล้วหลุดนั่นเอง ถ้าเกิดเรา ride เกรดหนึ่งจบปุ๊บอันนี้คือจบสบายนะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดตอนที่เรา ride ร่างเกรดสอง ride ติดก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ถ้าเกิดว่า มัน ride ไม่ติด มันเป็นเกรดสองอื่น ride ทับมาอย่างนี้ปุ๊บ skill ของร่างเกรดหนึ่งจะทำงาน ถ้าเกิดเรามีเกรดศูนย์อยู่นะครับผม เราสามารถเปิดการ์ดเจ็ดใบบนสุด แล้วหาอ่าร่างเกรดสองที่ที่มีเจ็ดใบ ถ้าอยู่ในเจ็ดใบที่เปิดนะ และ ride ทับต่อได้เลย มันก็จะกลายเป็นว่าช่วยประคองไม่ให้หลุดสายในอีก step หนึ่งนั่นเองนะครับผม นี่คือ skill ของร่างเกรดหนึ่งหรือก็คือเจ้า Little Storm นั่นเองจ้า มาดู skill ร่างเกรดสองมาดีกว่านะครับผมกับวิหารแห่งแสงสว่าง Determinator จ้า ตัวนี้เนี่ย มี skill อยู่ สอง อย่างด้วยกัน อย่างที่ หนึ่ง ก่อน Continue เกิดที่ช่อง vanguard ถ้าคุณมีการ์ดที่ชื่อวิหารแห่งแสงสว่าง Little Storm ใน soul คุณพลังบวกหนึ่งพัน ตลอดเวลา ก็คือถ้าเกิดมีใบนี้อยู่ ตัวนี้ก็จะเป็น add หนึ่งหมื่นตลอดเวลานั่นเองนะครับผมเฉพาะตอนอยู่ vanguard นะ ส่วน skill ที่ สอง จ้า skill auto เมื่อ unit นี้ ride ทับการ์ดที่ชื่อวิหารแห่งแสงสว่าง Little Storm ถ้าคุณมีการ์ดที่ชื่อวิหารแห่งแสงสว่างอ่า Planet Lancer ใน soul คุณนี่คือมันมีครบทั้งสองอันนั่นเองนะครับผม สาเขาสามารถค้นหาไม่ใช่ไม่สามารถบังคับเลย ค้นหาการ์ดที่ชื่ออ่ามีคำว่าวิหารแห่งแสงสว่างติดชื่อ ในชื่อการ์ดจากกองการ์ดคุณไม่เกินหนึ่งใบ call ลงช่อง rear guard แล้วก็สลับกองการ์ดนั่นเอง อ่ะทำให้ดูดีกว่า สมมุติเราทำการ ride ติดสายปุ๊บ เอฟเฟกของร่างเกรดสองทำงานนะครับผม หาตัวที่ติดชื่อวิหารแห่งแสงสว่าง คือจะเอาร่างศูนย์ หนึ่ง สอง หรือ สาม ก็ได้ สมมติเลือก สามแล้วกัน call ลงช่อง rear guard แล้วก็สลับกองการ์ดทันที กลายเป็นว่าคุณเนี่ยจะได้ rear guard ฟรีๆหนึ่งตัว ที่เก่งกาจและนำไป combo ต่อยอดกับสายติดชื่อวิหารแสงสว่างได้นั่นเองครับผม เป็นอะไรที่บอกว่าถ้าเกิด ride ติดสายมันเนี่ยโหดแน่นอน มาถึง skill ของร่างเกรดสามแล้วนะครับผม นั่นก็คือ วิหารแห่งแสงสว่าง Planetal Dragon นั่นเอง หน้าตาดีนะเท่ด้วยนะครับผม พลังโจมตี หมื่น skill มีอยู่ สาม อย่างด้วยกันนะครับผม อ่ะ อย่างสุดท้ายก่อน Continue เกิดที่ช่อง vanguard ถ้าคุณมีการ์ดที่ชื่อวิหารแห่งแสงสว่าง Determinator ใน soul คุณ ตัวนี้พลังบวก หนึ่งพัน ตลอดเวลา หรือก็คือมีร่างเกรดสองอยู่ก็จะกลายเป็น หมื่นหนึ่งพัน ตลอดเวลานั่นเอง skill ที่สองจ้า skill auto Counter Blast สองนะครับผม เดี๋ยวเตรียมมานิดนึงเนาะ อ่า ถ้าใช้ปุ๊บ เมื่อนูยิมุยินี้เข้าสู่ช่อง vanguard คือตัวเนี้ยเข้าสู่ช่อง vanguard ปั๊บนะครับผม สามารถจ่ายค่า cost ได้ ถ้าเกิดจ่ายค้นหาการ์ดที่ติดชื่อวิหารแห่งแสงสว่าง จากกองการ์ดคุณไม่เกินหนึ่งใบ call ลงช่อง rear guard แล้วก็สลับกองการ์ดนั่นเอง คือ skill จะคล้ายๆกับตัวนี้ละ หรือถ้าเกิดเราคิดดูดีๆนะครับผม ถ้าเกิดเราเล่นตามปกติเรา ride ติดสายตลอด ตอนเราเอาสองทับหนึ่งเราจะได้ฟรีนะหนึ่งใบ แล้วตอนเอาสามทับสองนะครับผม คือจะยังไงไม่รู้แหละ จะติดหรือไม่ติดสายด้วย แต่ว่าตอนเอาสามเข้าช่อง vanguard เราก็คว่ำสองได้หนึ่งใบ แค่นี้เนี่ยเราจะได้ rear สองใบฟรีๆนะครับผม นั่นกับ counter blast แค่สองเท่านั้นเอง แต่ rear สองใบที่เรียกมาก็จะติดชื่อวิหารแห่งแสงสว่าง ซึ่งสำคัญมาก ทำไมต้องติดชื่อรู้ไหมครับผม เพราะว่า skill ของ vanguard ตัวนี้ของเกรดสามตัวนี้ของของ Planetal Dragon Limit Break สี่มันน่ากลัวมากตรงที่ว่า อ่าเดี๋ยววางไว้ก่อน skill มันคือ skill auto เกิดที่ช่อง vanguard limit break สี่ เมื่อตัวนี้โจมตี vanguard unit ทุกใบของคุณที่มีคำว่าวิหารแห่งแสงสว่างในชื่อการ์ดได้รับพลังบวก สามพัน จนจบ turn คือมันบวกตัวเองด้วยนะ เพราะว่ามันบอกว่า unit ทุกใบของคุณใช่ไหมครับดังนั้น vanguard rear guard เอาหมด ดังนั้นก็จะกลายเป็นว่าถ้าเกิดเรามีแต่ตัวที่ติดชื่อ วิหารแสงสว่างเต็มสนาม สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะตีแรงมาก ทุกตัวจะบวกพลัง สามพัน ตัวละ เจ็ดพัน ก็จะกลายเป็น หมื่น ตัวไหน เก้าพัน ก็จะกลายเป็น หมื่นสองพัน ตัวไหน หมื่น ก็จะเป็น หมื่นสามพัน ถ้าเกิดตัวนี้อยู่ van ก็บวกอีก หนึ่งพัน ถ้าเกิดติดสายก็ไม่อยากบวกพลังละกัน แต่บอกไว้เลยมันเยอะมาก เป็นสายที่ตีหนักมากนะครับผม ทุกเลนจะตีเกิน สองหมื่น ได้หมดเลย เป็นอะไรที่โหดจริงๆ ถ้าเกิดวางบอร์ดดีๆนะเราต้องใช้ความพยายามในการวางบอร์ดหน่อย บอกว่ามันต้องมีติดชื่อวิหารแสงสว่างให้เยอะที่สุดให้เยอะได้ ถึงจะโอเค อย่างน้อยมีเกรดหนึ่งไว้ boost ก็ยังดีก็จะแรงนะครับผม หรือยังไงก็ได้แล้วแต่ แต่พยายามวางตัว boost ดีๆแล้วกัน แต่คิดว่ามันโหดแน่นอนนะครับผมสำหรับสายนี้กับ สาย chain ride ของวิหารแห่งแสงสว่างนั่นเอง ก็จบการอธิบาย skill ของสายนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค มาดูพวก Jewel Knight กันบ้างดีกว่าเนาะอ่ะเกรดศูนย์กันเลยนะครับผมกับเกรดศูนย์ตัวเริ่มอีกตัวหนึ่ง Desire Jewel Knight Heroes นะครับผมพลังโจมตี ห้าพัน skill อย่างที่มี สอง อย่างด้วยกัน อย่างที่ หนึ่ง ก่อน auto ผู้เริ่มต้น มี clan เดียวกันไล่ทับเรียกลงช่อง rear guard skill ที่ สอง skill auto rear guard เมื่อตัวนี้ boost นะครับผม ถ้าจำนวน rear guard ที่มีคำว่า Jewel Knight ในชื่อการ์ดใบอื่นของคุณ ไม่นับตัวเอง มี สาม ใบหรือมากกว่า ตัวที่ถูก boost จะได้รับพลังบวกอีก สามพัน จนจบการต่อสู้ ก็สมมุติว่าอย่างนี้ละกัน ตัวนี้อยู่ rear เนาะ แล้วก็มี vanguard ตรงนี้เนาะ แล้วก็อ่ะมี rear ติดชื่อ Jewel Knight นะครับผมใบอื่น สาม ใบอย่างเงี้ยอ่ะก็พอตรงนี้ boost ให้ปุ๊บ มันจะแถมพลังให้อีก สามพัน นั่นเองครับผม ดังนั้นตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ boost แรงนั่นเอง หรือพูดง่ายๆคือมันเป็นตัว boost แปดพัน ก็ได้อ่ะเป็นตัวที่คิดว่าดีมากอีกใบหนึ่งสำหรับคนที่เล่น Jewel Knight และเน้นการต่อพลังให้ให้โหดนั่นเองครับผม เกรดหนึ่งต่อเลยจ้ากับ Summoning Jewel Knight Gloria นะครับผม ตัวนี้เนี่ยเป็นอ่า Quintet Wall หรือก็คือเป็นพิทักษ์อีกแบบหนึ่ง วิธีการใช้งาน skill ไม่ยากนะครับผม ก็เมื่อตัวนี้เข้าสู่ช่อง Guardian Circle จากมือคุณ ถ้า vanguard คุณเป็น clan Royal Paladin สามารถจ่ายค่า cost ได้ก็คือ counter blast หนึ่งนั่นเอง ถ้าจ่ายแสดงการ์ดห้าใบบนสุดจากกองการ์ดคุณ call ลง Guardian Circle นะครับผมอ่าต้องต้องเป็นแกนต้องเป็น clan Royal Paladin ด้วยนะ เรียกลง Guardian Circle ให้หมดเลยในสภาพ rest หรือคือเรียกมาป้องกันทั้งหมดนั่นเอง และนำการ์ดที่เหลือลง drop zone คุณนะครับผม ยกตัวอย่างให้ดูดีกว่า สมมุติว่าพี่ชินมี vanguard เป็น Royal Paladin อยู่แล้ว เขาโจมตีมาพี่ชินเอานี้ป้องกันจากบนมือ จ่ายค่า cost counter blast หนึ่ง เปิดการ์ดห้าใบบนสุดของกองการ์ดเลย เอามาป้องกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบบนี้นั่นเองครับผม ก็จะกลายเป็นการมาช่วยกันป้องกันเยอะๆนั่นเอง และแน่นอนว่าถ้าเกิดเรายังไม่พอใจ เราสามารถสั่งใช้งาน skill Quintet Wall อีกใบก็ได้ หรือว่าจะส่งอากาศปกติก็ได้ยังไงก็ได้แล้วแต่จนกว่าเราจะพอใจ พอใจแล้วค่อยฝั่งตรงข้ามทำการ drive check ตามปกติ หรือว่าจะ damage คำนวณอะไรก็ตามปกตินั่นเอง แต่นี่ก็คือการใช้ Quintet Wall ที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับผมกับ Summoning Jewel Knight Gloria นั่นเอง เกรดหนึ่งไปถัดมาจ้ากับ Security Jewel Knight Always นะครับผม ใบนี้อ่ามีพลังโจมตี หกพัน skill มีอย่างเดียวจ้า skill Active เกิดในช่อง rear guard นะครับผม เลือกการ์ดเกรดสามที่มีคำว่า Ashley Ashley นะครับผม ในชื่อการ์ดของคุณอ่าจาก drop zone ของคุณหนึ่งใบนำไปไว้ใต้กองการ์ด ถ้า vanguard คุณเป็น clan Royal Paladin เลือก unit เกรดสามที่มีคำว่า Ashley ในชื่อการ์ดของคุณหนึ่งใบ ตัวนั้นบวกพลัง ห้าพัน จนจบ turn ตัวนี้ก็จะ skill คล้ายๆกับตัวที่เล่นคู่กับอ่าแกนซอลเซนิสนะครับผมของของโกพาลาดินอ่ะสมมติว่าพี่ชินมีแอชเล่ยังไงไม่รู้เนี่ยอยู่ในสุสานนะครับอยู่ใน drop zone ตัวนี้อยู่ในสนามอ่าช่อง rear guard ช่องไหนก็ได้สั่งใช้งาน skill เอาแอชเล่หนึ่งใบเกรดสามไว้ใต้กอง แล้วบวกให้แอชเล่เกรดสามหนึ่งใบ พลังบวก ห้าพัน จนจบ turn นั่นเองครับผมแค่นี้เองคือเป็นตัวที่แบบชี้ให้ van เราตีหนักขึ้น ถามว่าดีไหมดีมากสำหรับคนที่เล่นอ่าเกรดสามเป็นแอชเล่หรือว่า เล่นเป็น Jewel Knight ล้วนอยู่แล้วนะครับผมซึ่งก็ต้องใส่เป็นแอชเล่กับแอชเล่ reverse อะไรเล่นคู่กัน ก็จะสามารถปั๊มพลังให้แอชเล่ได้เรื่อยๆนั่นเองนะครับผมแล้วก็ไม่ต้องเสียดายการ์ดอ่าแอชเล่ที่ที่เราทิ้งจาก พี จี ไปทิ้งจากอะไรก็ไม่ได้เสียดายมันวนใช้ได้เรื่อยๆนั่นเอง ช่วยให้การ์ดไม่หมดกองด้วย แล้วก็มีโอกาสนำมา combo ต่างๆได้อีกนะครับผมเป็นอีกใบหนึ่งที่สามารถต่อยอด combo ให้กับคนที่เล่นอ่าพวกสายแอชเล่ได้ดีมากนั่นเอง เกรดหนึ่งไปถัดมาจ้ากับ Jewel Knight Melmi นะครับผมพลัง หกพัน ตัวนี้มี skill อย่างเดียวจ้า skill auto มีค่า cost เป็น counter blast หนึ่งเติมไว้ก่อน เมื่อตัวนี้เข้าสู่ช่อง vanguard หรือ rear guard ถ้า vanguard คุณเป็น clan Royal Paladin สามารถจ่ายค่า cost ได้ ถ้าจ่าย นำการ์ดไปบรรสุจากกองการ์ดคุณ ลงช่อง damage zone และเมื่อจบ turn เลือกการ์ดหนึ่งใบจากกองการ์ด damage zone คุณอาจจะ damage zone คุณออกไปติดคำว่ากองการ์ดมา แล้วก็นำกลับเข้ากองการ์ดแล้วก็สลับ เอาง่ายๆมันคือตัวจำลอง damage นั่นเองนะครับผม ยกตัวอย่างเช่น ตัวนี้เข้ามาปุ๊บ สั่งใช้งาน skill counter blast หนึ่งนำการ์ดบริสุทธิ์จากกองการ์ดมาวางไว้ที่ damage zone นั่นเอง แล้วก็ทำอะไรตามปกติจะ call จะ battle จะยังไงก็ได้ แล้วพอเราบอกผ่านปุ๊บ ก็นำการ์ดหนึ่งใบจาก damage zone จะใบไหนก็ได้ใบนี้ก็ได้ใบนี้ก็ได้นะครับผมกลับเข้ากองการ์ดแล้วก็สลับนั่นเอง ก็เป็น skill จำลอง damage ตามปกติที่น่าจะเคยเห็นในช่วงหนึ่งนั่นเอง จะแบบมีช่วงหนึ่งบอกเให้มาเยอะมากเลยกับ skill จำลอง damage มีทุก clan เลย คราวนี้ clan Royal ก็จะมีตัวที่เอามาใช้ติดชื่อ Jewel Knight ได้นั่นเอง เกรดสองมาดีกว่าจ้ากับ Jewel Knight Trammy นะครับผม ตัวนี้พลังโจมตี แปดพัน ตัวนี้ก็จะเป็น skill จำลอง damage เหมือนกัน เหมือนกับตัวเมื่อกี้เลย ลงมา counter blast หนึ่งจำลอง damage นะครับผมดังนั้นเนี่ยก็ขอไม่พูดซ้ำละกันเหมือนกันเป๊ะๆเลยจ้า เกรดสองมาถัดมาครับผมกับ Linking Jewel Knight Tilda ใบนี้ค่อนข้างจะเก่งนะครับผมมาดูความสามารถกันก่อนอ่ะพลังโจมตีก่อนดีกว่า พลังโจมตี เก้าพัน ซึ่งไม่น่าเกลียดเลยนะครับผมดีมาก ส่วน skill มีอย่างเดียว skill auto เกิดที่ช่อง rear guard มีค่า cost เป็น counter blast หนึ่ง เมื่อการ์ดเกรด สาม ที่ติดชื่อ Jewel Knight ในชื่อการ์ดของคุณเข้าสู่ช่อง vanguard สามารถจ่ายค่า cost ได้ ถ้าจ่ายหาการ์ด clan Royal Paladin เกรด หนึ่ง หรือต่ำกว่า ในกองการ์ดคุณไม่เกิน หนึ่ง ใบ call ลงช่อง rear guard แล้วก็สลับ ดังนั้นสมมุติว่าในสนามพี่ชินเป็นอย่างนี้ละกันนะครับผมอ่าตัวนี้อยู่ในช่อง rear guard เนาะพอ stand and draw แล้ว แล้วพอทำการ ride นะครับผม พอทำการ ride คราวนี้เมื่อ vanguard อ่ะเดี๋ยวเตะ counter blast ไว้ด้วย เมื่อ vanguard ที่มีอ่าเมื่อมีการ์ดเกรดสามที่มีคำว่า Jewel Knight ในชื่อการ์ดเข้าช่อง vanguard skill ของทิลด้าสามารถใช้งานได้ก็ counter blast หนึ่งนะครับผม จากนั้นก็หยิบกองการ์ดขึ้นมาเลย ค้นหานะครับผมการ์ดอ่า clan Royal Paladin เกรดหนึ่งหรือต่ำกว่า ซึ่งตัวนี้ดีมากตรงที่ skill ตัวเนี้ยมันไม่ได้บังคับว่าต้องเป็นเกรดหนึ่งติดชื่อ Jewel Knight ขอแค่ Jewel Knight เกรดสามเข้ามา แต่ตอนหาหาอะไรก็ได้นะครับผมอาจจะยังไงก็ขอหา Jewel Knight ก่อนละกัน ก็อาจสมมุติหา อย่างนี้ก็ได้ call ลงช่อง rear guard แล้วก็สลับกองนั่นเองนะครับผม นี่จะเป็น skill ของ Linking Jewel Knight Tilda นั่นเอง ซึ่งคิดว่าค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับผมในเรื่องของการช่วยเติมบอร์ดนั่นเอง อ่ะโอเค มาดูเกรดสองมาถัดมาจ้า กับใบนี้เลยครับผม Banding Jewel Knight Miranda นั่นเอง ตัวนี้ skill มี สอง อย่างจ้า skill ที่ หนึ่ง skill auto เกิดในช่อง rear guard เมื่อตัวนี้โจมตี ถ้า vanguard ของคุณมีคำว่า Ashley ในชื่อการ์ด ตัวนี้พลังบวก สองพัน จะจบการต่อสู้ ซึ่งดีมากเพราะเธอพลัง เก้าพัน อยู่แล้ว บวก สองพัน ก็เป็น หมื่นหนึ่งพัน อยู่พอดี ดังนั้นถ้าเกิดเรามี vanguard ติดชื่อ Ashley ตัวนี้ตีปุ๊บบวก สองพัน ทันที ง่ายๆครับผม ส่วน skill ที่ สอง จ้า skill ประเภท auto เกิดที่ช่อง rear guard เมื่อตัวนี้โจมตี hit vanguard สำเร็จ ถ้า vanguard คุณมีคำว่า Ashley ในชื่อการ์ด เลือก unit clan Royal Paladin ของคุณ หนึ่ง ใบ ตัวนั้นพลังบวก สามพัน จนจบ turn ก็สมมุติว่าอ่ะอย่างนี้ก็ได้ สมมุติว่ามีอย่างนี้ละกัน ก็เอามิแรนดาโจมตี ถ้าเกิดตีฮิตก็เลือกตัวนี้ หรือตัวตัวไหนก็ได้ที่เป็น clan Royal Paladin บวกพลังให้อีก สามพัน นั่นเองครับผม สมมติบวกให้ตัวนี้ก็ได้ แล้วตัวนี้จะไปโจมตีต่อกันก็ได้แล้วแต่ เป็นตัวที่เล่นคู่กับแอชเล่อยู่แล้ว ก็คือถ้าเกิดมีแอชเล่เธอก็ตีแรง แถมช่วยแจกพลังให้เพื่อนได้อีกนะครับผม เรียกได้ว่าเหมาะสมจริงๆกับสไตล์ Royal Paladin เกรดสามไปถัดมานะครับผมกับ Mystical Hermit พลัง หมื่น จ้า skill มีแค่อย่างเดียวนะครับผม skill auto เกิดในช่อง rear guard เมื่อตัวนี้โจมตี hit vanguard สำเร็จเลือก unit clan Royal Paladin ของคุณ หนึ่ง ใบ พลังบวก สามพัน จนจบ turn จริงๆ skill คล้ายๆกับมิแรนดาเนาะ ถ้าเกิดตัวนี้นะครับผมอยู่ช่อง rear guard แล้วก็ตี hit vanguard ฝั่งตรงข้ามก็แจกพลังให้เพื่อนได้ สามพัน นั่นเองครับผม เกรดสามมาถัดมากับอัศวินผู้ห้าวหาญเฮกเตอร์นะครับผม พลังโจมตี หมื่น skill มีแค่อย่างเดียวจ้า skill auto เกิดในช่อง vanguard เมื่อ unit นี้ drive check พบการ์ด clan Royal Paladin ตัวนี้พลังบวก สองพัน จะจบการต่อสู้ หรือพูดง่ายๆก็คือถ้าเกิดเราเล่นที่เป็นในที่มี clan เดียวล้วนอยู่แล้ว ตัวนี้ก็คือ add หมื่นสี่นั่นเอง โจมตีไปปุ๊บทำการ drive check เจอ Royal บวกพลัง สองพัน Second check เจอ Royal บวกพลัง สองพัน แค่นี้ครับผมง่ายมาก ดังนั้นตัวนี้จะเป็นตัวที่แอบปั๊มพลังได้ดีมาก เพราะว่ามันตีแรงนั่นเองเพียงแต่ว่าข้อเสียก็คือมันไม่มีลูกลูกเล่นอื่นแล้ว แล้วพลังก็แค่หมื่นเดียวนะครับผม มาถึง skill ของเกรดสามสุดท้ายแล้วกับ Broken Heart Jewel Knight Ashley Reverse นั่นเองนะครับผม ตัวนี้ skill มี สาม อย่างด้วยกัน เอาอย่างสุดท้ายก่อน Continue Vanguard rear guard ขุนนาง อย่างที่บอกทุกคลิปนะครับผม ถ้าเกิดมี clan อื่นอยู่ตัวนี้ก็จะตีไม่ได้นั่นเอง skill ที่ สอง skill Continue เกิดที่ช่อง vanguard นะครับผม หรือเป็น skill Cross Light อ่ะ ถ้าคุณมีการ์ดที่ชื่อ Pure Heart Jewel Knight Ashley ใน soul คุณ ตัวนี้พลังบวก สองพัน ตลอดเวลา ก็คือเป็นการยืน Cross Light นั่นเองนะครับผม แถมอ่า Pure Heart Jewel Knight Ashley เนี่ยมันเป็นตัว Break Ride อยู่แล้วก็เลยเรียกว่า Cross Break Ride ตอน ride ทับนั่นเอง มาถึง skill สุดท้ายจ้า skill Active เกิดที่ช่อง vanguard มีเงื่อนไขเป็น limit break สี่นะครับผม เดี๋ยวพี่ชินเตรียมก่อนนะ อ่าหนึ่ง damage อ่าสอง damage สาม damage สี่ damage อย่างนี้ละกันเนาะ โอเค skill บอกว่า Counter Blast หนึ่ง นะครับผม เลือกล็อก rear guard ที่มีคำว่า Jewel Knight ในชื่อการ์ดของคุณ หนึ่ง ใบ เลือก retire rear guard ในแถวหน้าของคู่แข่งไม่เกิน หนึ่ง ใบ ก็คือหมายความว่าจะยิงหรือไม่ยิงก็ได้นะครับผม ค้นหาการ์ดที่มีคำว่า Jewel Knight ในชื่อการ์ดจากกองการ์ดคุณไม่เกิน หนึ่ง ใบ call ลงช่อง rear guard สลับกองการ์ด ความสามารถนี้ใช้ได้เพียงแค่ turn ละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับผม ก่อนอื่นเลยก็เดี๋ยวขอเตรียม rear guard หนึ่งใบก่อนนะครับสำหรับโดนล็อกนั่นเอง ก็ต้องติดชื่อ Jewel Knight ด้วย ก็เดี๋ยวเอาเป็นเกรดศูนย์ละกันเนาะ อ่า สมมุติว่าใช้ตัวนี้ละกันนะครับผม สายใช้งาน skill ของ Ashley Reverse Counter Blast หนึ่ง อ่า เลือกล็อก rear guard ติดชื่อ Jewel Knight ในชื่อการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามมี rear guard ในแถวหน้า แล้วก็เลือกทำลายได้หนึ่งใบ จากนั้นเราก็อ่าพอยิงเรียบร้อยแล้วนะครับผม จากนั้นก็ค้นหา อ่า การ์ดที่ การ์ดการ์ดในกองเรานะครับผมที่มีคำว่า Jewel Knight นะครับผมหนึ่งใบ call ลงช่อง rear guard เอาใบไหนดีวะอ่ะเอามิเรนดาละกันสมมติอ่ะนั่นเอง แค่นี้เอฟเฟกก็จบแล้วนะครับผม แล้วก็เอฟเฟกนี้ใช้ได้เพียงแค่ turn ละหนึ่งครั้งเท่านั้น ดังนั้น skill ของ Ashley Reverse ก็คือ คว่ำหนึ่ง ล็อกหนึ่งยิงแถวหน้าหนึ่งและเรียกเพื่อน Jewel Knight หนึ่งใบนั่นเองครับผม ถามว่าดีไหมมันจะดีมากในอนาคตตอนที่แบบว่ามีตัวปลดล็อก skill limit break สี่แล้วอย่างเงี้ยแบบว่าต้องแบบใช้เมื่อไหร่ก็ได้ไม่ต้องไม่ต้องเสีย damage อย่างเงี้ยมันจะเป็นตัวที่แบบดำเนินเกมได้เร็วมาก ตอนนี้อาจจะดูเฉยๆ เพราะว่าตัว Jewel Knight Ashley Reverse เนี่ยมันก็ไม่ได้ตีแรงมากมายนะครับผมจะมีข้อนี้เรื่องของการ Advantage เรียกเพื่อนมาเรื่อยๆมากกว่าตามสไตล์ Royal Paladin Jewel Knight ที่เน้นเรียกพวกไวเป็นพิเศษนั่นเองนะครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรยังมีความเก่งกาจแน่นอนเพราะว่า break ride ทีก็เหนื่อยนะครับผมหรือว่ามีลูกเล่นอื่นๆอีกเต็มหมดเลย ก็ต้องว่ากันต่อไปนั่นเอง แต่สำหรับวันนี้นะครับผมพี่ชินกับการ review แนะนำ skill นะครับผมต่างๆของ clan Royal Paladin ในชุดนี้เลย VGT BT สิบสี่สอง คงต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ไว้เจอกันต่อตอนหน้าแน่นอนจ้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย